เทียบสัดส่วนกันนิดนึงครับห่างกัน6ปีนะครับ26
ขณะที่ซาร่านี่ถือว่าเป็นนักมวยรุ่นใหม่ครับ การออกแข้งนี่โอ้โหรวดเร็วจริงๆครับ โอ้โหบวกกำปั้นครับลูกนี้เต็มๆร่วงลงไปครับ โอ้กรรมการนับเลยครับ
ก็โดนแล้วครับ
ก็นับไปถึง8นะครับ ตามกติกา โอ้โหไม่ได้มีดีเฉพาะแข้งแล้วครับซาร่า ไม่ใช่ยาแก้ปวดนะครับแต่ว่านี่เป็นนักมวยนะครับ และเก่งซะด้วยดูครับดูการออกแข้งออกหมัดเร็วจริงๆครับ
แม่ไปใจร้อนไปบวกหมัดนี่ไม่ได้นะครับ ชาวต่างชาตินี่เขาเน้นอยู่แล้วครับ แล้วฉีกขายกขาสูงมากครับซาร่า ครับดึงสติกลับมาดีๆครับเพชรสโรชา หนึ่งนับก็เสียแค่1แต้มเท่านั้นครับยังพอมีเวลานะครับ เวลาที่เหลือต้องอาวุธออกชัดเจนครับ
นี่ครับรัดแน่นเลยครับเพชรสโรชานี่วงในทำอะไรไม่ได้ ทั้งคู่ที่ชกกัน2ไฟนะครับนี่เป็นไฟแรกของทั้งคู่ ชกกันในรูปแบบ Muay Hardcore 1แล้วก็มวยไทยซุปเปอร์แชมป์1นะครับ แหมก้มหลบหมัดได้ดีครับเพชรสโรชาก็พยายามจะเปิดเกมนะครับ เพราะว่าตัวเองนี่โดนไปแล้ว1นับ แต่เข้าไปนี้ต้องดูจังหวะดีๆครับ เข็นไปเข้าเชือก โอ้โหพอติดนี้ซาร่านี่กอดทันทีครับ
มาดูเหมือนยังจะเกร็งๆอยู่ครับเพชรสโรชา ต้องต่อยในทรงตัวเองครับ
ดึงเตะลูกนี้สวย
ปกติแข้งสวยนะครับเพชรสโรชา
โอ้โหดูครับไม้คู่ครับ ทำเอานี่ซาร่าพังงะเหมือนกันครับ
นั่นแหละครับเริ่มมาแล้วครับ พอกลับมาอยู่ในเกมของตัวเองก็ทำได้ดีนะครับ
โอ้โหเจอซ้าย เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเลยครับดูครับ มั่นใจเลยครับว่าตัวเองออกอาวุธแม่นยำกว่าครับซาร่า ขยับมาเตะซ้าย เตะได้ก็พยักหน้าครับเป็นการข่มขวัญ เข้าไปโอ้โหแข้งขวาลูกนี้เต็มๆครับ เกี่ยวไว้แล้วก็คืนแข้งขวาเหมือนกันครับซาร่า เกมเปิดเลยครับ ต่างคนต่างไม่กลัวกันแล้ว โอ้โหดักซ้าย
ไวมากครับซาร่าการเคลื่อนตัวการโยกหลบ มีลูกจุกจิกจุกจิกไปเรื่อยนะครับ
วันนี้อาจจะต่อยยากนะครับเพชรสโรชาครับเพราะว่าเจอคู่ต่อสู้ที่มีความคล่องแคล่วรวดเร็ว ต้องใช้ความอดทนครับโอ้กว่าจะออกได้แต่ละหมัดแต่ละแข้งครับแบบนี้ครับ ต้องรอให้ซาร่าเดินเข้ามาแล้วก็เปิดช่องว่าง โยกโยกคลึงไว้วางแข้งซ้าย เริ่มจะเข้าแล้วครับแข้งของเพชรสโรชา
เอาครับพยายามสร้างจังหวะ
โอ้โหดึงแล้วก็จิ้มครับสวย แม่ต้องมาแบบนี้ครับขอทีๆขอบ่อยๆครับ
นั่นแหละครับต้องดึงอยู่ในเกมของตัวเองครับแล้วต่อยแบบสบายๆครับ บางทีบางครั้งตั้งใจจนกลายเป็นเกร็งครับ เกร็งแล้วก็มันแข็งออกไม่เป็นธรรมชาติครับ
เริ่มจะออกอาวุธเข้าเป้ามากขึ้นเลยครับเริ่มจะต่อเนื่องเริ่มจะไหลลื่นเลยครับ มั่นใจเลยครับตอนนี้เพชรสโรชา รับก่อนรับก่อนคืนไหม
ค่อยๆแต่งค่อยๆขยับครับเพชรสโรชา ซาร่าก็ดูแผ่วๆไปครับเจอไปหลายโอ
โอ้โห้
ยเอาแล้วครับมาแล้วครับ แบ็คคิกครับ นักมวยไทยไปเยอะนะครับเจอลูกแบบนี้เข้าไปจุกนะครับ
ทำเสียผู้เสียคนไปหลายรายเลยครับ วงในมาแล้วครับตีได้ไหม ตีก็เหน็บๆเลยครับ ยังตีแบบเข้าไปบริเวณท้องไม่ได้ ตีเหน็บๆบริเวณสีข้างครับ ขยับเข้าไปครับหมัดขวา แบ็คคิกมาอีกแล้ว
โดนฟาดครับต้นคอครับงงนะครับแบบนี้
มือของซาร่า
ไม่ลุยไม่ได้ครับเพชรสโรชา โดนนับไปด้วยอาวุธก็ไม่ถึงกับยำไม่ถึงกับชัดเจนมากนะครับ เพราะว่าซาร่าเองก็มีโต้มีสวนอยู่ครับ
ซาร่าตอนนี้ก็ไม่เดินเลยนะครับรอให้เพชรสโรชาเดินเข้ามา
เสียงเหมือนเสียงคุณแม่บอกเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ
ลุ้นกันเลยครับ เข้ามาตีได้ไหม ดูครับโอ้โห แม่ทุบไปบริเวณสีข้างลำตัวครับ
นี่ครับล็อกต้องล็อกให้เหนียวแน่นนะครับ แม่เหมือนโกลบกับตีนตุ๊กแกจะไปเกี่ยวผมนะครับ ซาร่า
รอจังหวะดีๆเลยครับเพชรสโรชา กดมาตีเลยครับโอ้โห ดูจากมุมนี้ แต่ฟ้องกรรมการครับบอกว่าเพชรสโรชาดึงผม
<laughs>
ยั่วครับ
โอ้ต้องอยู่ในเกมนะครับอยู่ในเกมครับ ต้องมีสปิริตครับบนเวที
โอ้โหลูกนี้เข่าสวยครับจังหวะ back kick แล้วหลุด แม่ตอนนี้เริ่มจะคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วครับซาร่า หันไปมองทีมงานครับบอกว่าจะเอายังไงดี
ชักหงุดหงิดนะครับซาร่า
โอ้โหมอนยันหลักสวยครับ
ถีบยอดอกเลยครับลูกนี้ ยกขาฉีกขาสูงมากครับซาร่า
ค่อยๆเบียดเข้าไปนะครับเพชรสโรชาครับก็ไม่กล้านะครับเพราะว่าจังหวะหลุดนี่จะโดนอาวุธของซาร่าตลอด หลุดครับโอ้โห
โอ้ยแม่ยังมี back kick หมุนตามอีกนะครับ คล่องมากครับแม่มีลูกผสมนะครับซาร่า มาแบบคาราเต้มาแบบคิก boxing มาแบบ ยูยุสูเลยครับ ครบหมดนะครับ สุดท้ายแล้วก็มาในรูปแบบมวยครับ
อ้าวโอ้ แม่จังหวะมันติดพันครับซาร่าบน
By unanimous decision goes to Blue Corner.
โอ้โหเป็นซาร่านะครับได้นับค้ำไว้ครับเอาชนะคะแนนเพชรสโรชาลูกทรายกองดินไปครับและก็ทั้งคู่ไปเจอกันในไฟท์ที่2ในมวยไทย